ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมา ไหว้ ขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ วัดหลวงพ่อทันใจหรือวัดพระบรมธาตุ นะครับก็ อยู่ที่หมู่สามนะครับตำบลเกาะตะเภา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตำบลเกาะตะเพอนะครับ อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก นะครับ อยู่ห่างจาก จังหวัดตาก ประมาณ ยี่สิบแปดกิโลนะครับบ่เกินสามสิบกิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ วัดหลวงพ่อทันใจก็เปิดให้เข้าไปนมัสการได้ตั้งแต่เวลานะครับ ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดนาฬิกานะครับหม้องจอดรถกว้างขวางนะครับสะดวกสบาย นะครับ หม้องจอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายนะครับการเดินทางเส้นทางก็สะดวกสบายนะครับ ไปเส้นทางเดียวกันครับไปอำเภอสามเงา เนาะพอแต่ฮอด สามแยกนะครับสามแยก ก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับเลี้ยวซ้ายมีป้ายบอกชัดเจนนะครับว่าไป วัดหลวงพ่อทันใจนะครับไปอีกบ่กี่ร้อยเมตรนะครับ ก็ฮอดวัดแล้ว นะครับถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปอำเภอสามเงา นะครับแต่ตรงไปเรื่อยๆคุณก็สิไปอำเภอ แม่ละมาด นะครับ แม่ละมาด เดี๋ยวเที่ยวหน้าเที่ยวหลังสิพาพี่พาน้องไป ชมเส้นทางนะครับ ชมเส้นทาง อำเภอบ้านตากไปอำเภอแม่ละมาดนะครับเพราะว่าโหดนะครับเพราะว่าโหดมากเลยนะครับ มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาชมนี่ก่อนนะครับวัดหลวงพ่อทันใจ นะครับเป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับ วัดเก่าวัดแก่ นะครับ แต่ สร้างมาแต่หลาย ร้อยปีแล้วพี่น้อง วัดพระบรมธาตุให้วางสั่นอำเภอบ้านตาก นะครับอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก เนาะไหว้พระขอพร เอาบุญมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับสุผู้สุคน นะครับบริเวณวัดก็สิกว้างขวางประมาณนี้แหละพี่น้องเบิ่งเอา นะครับหม้องจอดรถเพิ่นว่างหลายเลย นะครับว่างหลาย เนาะ ลานจอดรถใหญ่มีหลายหม้องนะครับลานจอดรถ ลานจอดรถมีหลายหม้องที่จอดหม้องหน้าองค์ พระ ท่านหลวงพ่อทันใจใหญ่นี่ก็ได้นะครับอันนี้คือทางออกนะครับพี่น้องทางออก ทางออกซุ้มประตูพระเจ้าก็ แตกต่างกันกับทางภาคอีสานเฮาหลาย นะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็สิ ไปยูเทิร์นนะครับไปยูเทิร์นรถ ถ้าตรงไปเลยก็สิไปอำเภอแม่ละมาดนะครับเส้นนี้แหละเขาว่าโหดที่สุด โหดก็เส้นไปอำเภออุ้มผางว่าซั่นเขาว่า
มีเวลามีเวลาก็พาเจ้าไปอยู่มันว่าบ่นั่นก็สิว่านี่ล่ะทางกลับบ้านเฮาก็สิว่าจังซี่ล่ะ
คือป่าคือเขาเรื่อยๆ
ทางลัดทางลัด
แม่ เขาแล้วแล้วคิดฮอด ได้กินหยังก็โอ้ยคิดฮอดไปยี่เซียน
จงไว้เนี่ยคือคิดออกแบบบุญเนียน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ